สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไปขากันนู่น
มื้อเช้าอัน บ่ให้ไผ
เอามือเศร้ากันดีไปขากันนู่นนี่จ้ะ
ดูทีวีดีกว่า
พี่โตเปิดให้
ทีวีไหน
พี่โตเปิดทีวีให้น้องหน่อยพี่โต
ไม่เป็นไร
พี่โต้กำลังเปิดคำศัพท์ให้ดูดูคำศัพท์ไหม
ไม่
สวัสดีค่ะ
ดูคำศัพท์ไหม
พี่น้องไปยังค่าสุดนอนอยู่เนี่ย ยังค่าสุดนอนอยู่ค่ะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
นี่อยู่กับน้องเกียวกับพี่อ้วนนะคะ ขอตัวทำงานขอบคุณค่ะ คุณแม่กลับมาหาในหอดบ้านจ้า
พี่หมด
หาบ่เหงาหนู
อะไรอ่ะ
อยู่แถวนั้นล่ะ ว่าแต่เป็นหมอลองเมื่อวานมีบ่
มาที่นอนพี่วอโต ป้าอ้วนป้าเจ้าให้น้องหน้าดีทำกิจกรรมน่ารักมาก นี่ใจละตัว เอา
อยู่ในเฮียนมีบ่ในบ้านนี่ ในบ้าน
บอยได้บอกว่ามันอยู่เนี่ย เห็นว่าตัว นี่หมดบ่เห็นได้หรอหนู
เอาอะไรอ่ะ เรื่องอะไรคะหนู ทำไมอ้วนไม่เคยเห็นเลย
ของหนูนะ
วาง
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เรื่องอะไรคะไม่เคยเห็นเลย
บ่เห็นรีโมทดี
เรื่องอย่างเดียว
เนี่ยเห็นเด็กหน่อย
อุ้ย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 ชนป้าอ้วนด้วย ชนป้าอ้วนเลย
เอามาดู
สวัสดีค่ะคุณย่าอันปะเจ้าอันย่างตะไอจ้าตะว่ากามก็บ่มีไข่แล้วตะว่าไอ มีแต่ไอ ไอบ่สุขคนค่ะอยู่นี่
น้ำโตกับอากาเจ้า
เกี่ยวกับไอ เกี่ยวกับไอเนาะครับเนาะเกี่ยวครับผม
ก็เลยมาเล่นน้ำกันนี่ล่ะบ่ติดกันแล้วล่ะ
เกี่ยวครับ เกี่ยวกินนมเหรอครับ
ครับผม เกี่ยว
เฮ้ย หายไปไหนล่ะลูก
ตามไปเอามาไป
พี่จ๋าไปเอามาค่ะลูก ที่ของน้องปังให้ป้าเนี่ยสิเบิดอายุโตสิเบิดอายุ
ถือมาหลายหมื่นเลยเนาะ
เออ
ที่หาหมื่นแล้วบ่
ข้อหาเออบ่ติดเป็นพนักงานสอบสวนมากิน
ธนาคารเทศบาล
เออ เด็กๆน่ารักมากลูกขอบคุณค่ะคุณย่าฝนบ่ตกจ้ามื้อนี้ อากาศดีดี
ฝนสิเศร้า
ฝนสิเศร้าแล้ว มาหาป้าเลย
ตาใจมา
อุ้ย
มาเล่นกับหลานแล้ว
ตาไซมา ตัวเอากระเป๋าให้ไปเจ้าในรถนี่วะ
โทรศัพท์ไป
ผู้บ่าวโทรมา
โอ้ยอันผู้บ่าวโทษวัดเมือนี่ก็ได้
ผู้บ่าวโทรมา เอียงลุง อยู่เพื่อนไล่สดอยู่ เออ
ที่หนัง
แม่ภาษีมาเอาอยู่มาเลี้ยง
อืม
มาทั้งสองหนังเลยนี่สองหนังนี่ เขาตะเดียวว่าหันนี่เขาหันอาบหอดน้ำเขาก็หันได้กินอยู่
โอ้โห
เขาก็หันได้กินอยู่ โตเกียวโชว์ชุดสิ โชว์ชุดสิ
ไหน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 
ไอ้ใส่บางสุดบางสุด บางสุดโตเกียวรอรอ
โอ้
โตเกียวสุดหล่อครับผม
โอ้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  สุดเปิดไหม
เอาใส่ละ
อุ้ยเบาๆนะคะเบาๆนะคะเบาๆนะ
สุดเปิดไหม
ฮะ
เบาๆนะเบาๆนะ
ค่อยๆเฮ็ดน้องค่อยๆ
เบาๆนะคะเบาๆนะคะ
โอ้ย
อุ้ย
อ๋อนี่ไหม
วันนี้หล่อครับ
โอ
วันนี้เกียวห้ล่อมากเลยครับ
ย
เกียวหล่อมากเลยครับ
ร่างหน่อยเลย ร่างหน่อยเลย
อืม
รอเขาได้ยัง โอ้พี่อันเอฟซีบอกขอบอกหอดพันจะเทืออยู่เนี่ย
อ่า
เออ เนี่ย
มันปิดกันอ๋อจะ
ถือปิดกัน
โอ
ปิดกันอีหยังก็ดอกกระเดีย
้
มันว่าแจ้งเตือน เอายังไม่อิ่มหรอครับเบิ้ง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 
หรือมีคนไล่สดอยู่บ่นอนนี่เนาะ
บอบอ
เกี่ยวหล่อมากครับผมปวดปวดกินนมเกี่ยวอะไรอย่างนี้
เบิ้งเบิ้งหิวครับ
นี่ ใช่เลย
สอบแบบนี้35.3เพื่อนนี่ใช่ป่ะ
บอกปกติแล้วสิ
อืม รีบตากันยังตาไอ
ผมน่ะนะสิให้มัดวอผมน่ะ
มีจ๋าจะบ่หยอดดิ
บัว ก็บอกว่าแล้วว่าเห็นแบบ
เออ
พ่อ
ขี้พวกละถ้วยผมอยู่
พ่อให้มัดให้ไปข้าวนึงพอเผลอแก้วอ่ะ
จะไปโรงเรียนก่อน
มาดิตาไม่กินขนมปังหรือปลาเขาจะใส่กันเลย ก็กินหรอขนมปัง
ไม่ไม่ไม่
ไม่กินเลย มีชื่อมันเลย นี่คือไอใช่ไหม
กินน้ำกันเลยล่ะ
ที่ข้างนี้ได้มาใช่ก็ได้
โอ้ย
ใช่อะ ไม่กินแล้วต่อ
โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้คือเล่นเก่งเหรอวะ
โอ้ย
โอ้โห
เอาลงไปใส่ก่อนก่อน
โอ้ย
คุณแล้วเบิ่งยกข้อละ นอนนอนลง
ค่ะลูกเก่งมากค่ะ โอ้โอ้โอ้คือเก่งเหรอวะ
เยอะ
ถ้าน้องไอให้ดื่ม น้ำตามนมจะช่วยได้ค่ะ อ๋อค่ะคุณย่าขอบคุณค่ะ
โอ้ย โอ้ยจักกันอยู่ยังไง
มือใส่มือใส่
จักกันอยู่ยังไง
มือตาใส่มึง ก็สั่งไม่ใช่มึงหนาใส่หนาคอนรอ่นอยู่ดิ
นี
พี่ตาจะเอายาน้องไปไว้ใส่ยาท่าน้อง ไปถามยายแอลอยู่
ผู้ใดกันผมมึง
ฮะ
ผมมันเกี่ยวกันทั้งหน้า
หลานเนี่ย
หืม
หลานตัดให้ได้น่ะ
ว่าโอ้
คือจังหน้ามานี่ติ
เออ
ผมกำลังปรุง
เมืองละเมืองค่ะเมืองเนี่ยเมืองตะไส่เมืองค่ะเมืองเนี่ยนะ
ผมดำผมดำยิกเด้
เออ
ผมยิกยิกยิก
เชื่อเลย โอ้ย ไม่เห็นกันโดนบ่
สิหัวได้ยิน
เอ้ยเห็นกันโดนบ่ใช่ดิ
สิหัวแต่ว่าค่านม
ออกเร็วออกเร็วเกียวยิ้มหล่อให้ตาใส่หน่อยลูก เกียวยิ้มหล่อหน่อยครับ
โอ้
อายิ้มหล่อหน่อยครับผม
นี่ นางสั้นทีหลีเลยเฮา จะปุ่มเข้าไป
เกียวไหนตาใส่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 
นางสั้นทีหลีเล ย
ตาใส่อยู่ไหนครับ
โอ้ย
ตาใส่อยู่ไหนครับผม
โอ้ยโอ้
หูจักเสย
ยจังหวะ
ตาใส่อยู่ไหนครับผม ตาใส่อยู่ไหนครับผม
โอ้ย
หูจักเสย
โอ้ย โอ้ย แม่เราเว้ย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีคุณ พี่แอ๊ะมาเนี่ยคุณอภรรัตน์หรอ
อืมอืม
สวัสดีค่ะ โอ้ยคือมีดหูดีเท่าไหร่เนี่ย
อ่ะกวาดไว้กวาดขาไว้ นี่ อิ่มหรือยังอิ่มมัมๆหรือยังนี่
ครับลูกครับ
เอานอนลงก่อน
คอแข็งแล้วค่ะคุณย่าแข็งแก่เดียแล้วค่ะ เดี๋ยวผมก็จะ ยังก่อนเพื่อสื่อกระเซ้ายังก่อนกระเซ้าไม่ให้นางได้ป่ะเนี่ย
อืม
มาน้ำอะไรมากเลย
เสียหือขึ้นบ่เกี่ยวนี่
เกียว โกเกียว
พี่เต้าออกมาแล้วนี่
วิตาทำอะไรคะอยู่บ้านเจ้าหญิงเหรอ โอ้ใส่ชุดเจ้าหญิงด้วยเหรอ อ่ะหมุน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  Ready go มันเกิดนาริตาด้วยค่ะพี่น้องเตรียมชุดเจ้าหญิงเจ้าชายนะคะชุด ป้าว่าจะทำอะไรนะเอาเค้กไหมเค้กเจ้าหญิงเอลซ่าใหญ่ๆเลยไหมเอาไหม ว้าย Ready go
อุ้ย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 อย่าหือสุดขึ้นเด้
Ready go.
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ